มีใครจะไปแตะลูกศรเพื่อ$3ไหม ลูกศรไหนอ่ะอ้าวก็ที่พื้นไง3 เหรียญนะ
แน่นอน
เอาละแกติดฉัน3 เหรียญ
เอาล่ะเข้าแถวละห้ามแตกแถวนะเข้าใจเปล่า นักวิทยาศาสตร์ติดอาวุธหรือเปล่า
มีเคปืนเทคนาย
ผ่าน คลาสดีติดอาวุธหรือเปล่า
มีครับหมัดผม
ผ่าน
มายืนหลังกำแพงด้วยเคสวัสดีเคทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การบรรยาย SCP-294 นะเคคำถามของทุกคนจะได้รับการตอบในช่วงท้ายเค SCP-294 เป็นเครื่องชงกาแฟที่ผิดปกติที่สามารถจ่ายของเหลวออกมาเป็นจำนวนมากและของเหลวพวกนี้นะเคจะสามารถเปลี่ยนความเร็วของคุณเปลี่ยนเลือดของคุณและเปลี่ยนทัศนวิสัยและอื่นๆเคเรารู้แค่ว่าเจ้าเครื่องชงกาแฟมีแค่40 เครื่องดื่มแต่เราเจอไปแล้ว 21 นอกจากนี้นะเคเครื่องดื่มบางส่วนก็สามารถฆ่าคนได้ด้วยตัวอย่างก็เช่น Dex Reta Q Dead Director Raven และ Administrator แค่พวกคุณมีงานง่ายๆนะเคคุณเป็นคนแรกและฉันจะเรียกคุณว่า D1 D2 และ D3 ไหนเราบอกสิ่งที่ฉันพูดไปตะกี้สิ D1 ครับ D3 ครับโอ้ D1 คุณน่ะ D2 ได้คือเลยเค D Dog ครับผม โอเคก็ได้มันหมาอยู่ D1 คุณจะได้กินน้ำสตรอเบอรี่นะเค D2 จะได้กินกริลส่วน D3 จะได้กินเดทนะเค ฮะกินเดทกูว่าตายดิ โอ้อันนี้เหรอเครื่องทำกาแฟ โหไม่ให้ออกเลยนี่ครับผมได้แล้วโอเคแค่อย่าเพิ่งกินนะเกีย ไงเรากดเครื่องดื่มยังไงเนี่ย เดทเหรอ โอ้แบบนี้ไงเดท เอาเปล่าอร่อยนะโอเคแค่ออกมาข้างนอกเลยเกียโอเคเกียทำตามคำสั่งฉันนะเกียดื่มเลยเกีย เฮ้ยยิงมันทีเกียยิงมันที
ฆ่า SCP ตัวนี้เร็ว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 
แล้วฉันจะรอดไหมเนี่ยกลับไป โอ้ว้าวดูเหมือนว่าผิวหนังของคนนี้จะกลายเป็นสีส้มนะเคียและคนนี้ก็จะเร็วมากๆด้วย ส่วนคนนี้นะเคก็ตายแห่เลยเค ดูเหมือนว่าเกมนี้จะอัปเดตการหาเงินเข้ามาได้เนี่ยน่าจะเอาขุดแร่แล้วก็ไปขาย เฮ้ยไอ้หนุ่มทำอะไรอ่ะ ไอ้หนุ่มเฮ้ยพี่ผมไปด้วยดิพี่ เฮ้ยพี่คนนั้นเขาไปไหนแล้ววะเฮ้ยโคตรไวตอนนี้เรามาโผล่ที่ไหนเนี่ย เอาเป็นว่าเดินไปก่อนแล้วกันนะ โอ้อ๋อมันโผล่ข้างหน้านี่หว่าเนี่ยจำป้ายไฟตรงนี้ได้นี่ เกือบแล้วไม่เอาไปทางอื่นทางนี้เด่นเกินตอนนี้เดินมามั่วเลยเดี๋ยวไม่รู้ที่ไหนเนี่ยดูเหมือนว่าตรงนี้จะไม่มีคนนะ Area 2 Monorail สถานีรถไฟฟ้าแล้วเราจะมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ยเหมือนข้างใต้อะไรสักอย่าง โหใต้สถาบันโอ้ ทางสะดวก <laughs> อุ้ยเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เดิมแล้วกันนะที่แลบ
Team Sundown 3, set Eviscerators in Sector Apex 5 and advance for contact. We have biotics at a perimeter.
<laughs> ไอ้พวกไม่รอบคอบเอ้ยเอาล่ะหวังว่าจะมี SCP ที่มีประโยชน์อยู่แถวนี้นะใช้บัตรปลอม ฮ้าวนี่มันห้องเก็บ SCP นี่หว่าเฮ้ยโชคดีจริงเลยปิดประตูก่อนเอาล่ะไหนดูซิมีตัวอะไรบ้างเนี่ย207เหรอ1025ไม่รู้จักอะ เอาอะไรดีอะไม่รู้จักหมดเลยอะ330ระดับเซฟเอานี่ละกัน เฮ้ยโอ้ขโมย SCP <laughs> ไหนเปิดไงวะเปิดกล่องเปิดไม่ได้อะมันเปิดไม่ได้อะครับเหมือนจะต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ก่อนป่ะเอากล่องเล็กก็ได้กล่องเล็กก็ได้ กล่องนี้ก็เปิดไม่ได้อะครับกล่องนี้ โจรนิสัยดีบางคืนอะไปเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อนะไป Technician Wing แล้วกัน โอ้แล้วไป3 2 1ไป โอเคเรายังรอดมาถึงตรงนี้ <laughs> ผมไม่เคยหนีออกมาแล้วอยู่นานขนาดนี้เลยไหนนี่ห้องอะไร Hard Hat ให้ใส่หมวกอนุญาตเฉพาะเจ้าหน้าที่เท่านั้นเฮ้ยห้ามขนาดนี้ต้องเข้าเลยปะวะเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย <laughs> กูตก map เฮ้ยอะไรวะในคุกมีเรื่องเหรออ้าวไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ เฮ้ยเดี๋ยวนะไฟขยับได้เฮ้ยไฟขยับได้เอ้ยไปแกไปแก ยิงเลย เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เอายังไม่ตายเหรออุ้ยตัวเป้งอยู่ตรงนู้นยิงเลยยิงเลยยิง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  โอ้ยร้อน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 มันฆ่าไม่ตายมันฆ่าไม่ตายเฮ้ยดักก็ดักจุกจุกไอ้ยดักจุกจุกจุก ไปละโอ้ยเราจะยิงไฟยังไงให้ตายเนี่ย มันไม่ตายอะทำยังไงอะ อุ้ยมันแบ่งไฟได้ด้วยโอ้ เมื่อไหร่พวกยามมันจะมาสักทีจะโดนย่างสดตายกันหมดแล้วเฮ้ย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 จุกเฮ้ย <laughs> เฮ้ยใครยิงหัวกูวะเฮ้ยโทษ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 โอ้ตายเกลี้ยงเลยผู้คุมอยู่ไหนเอ้าผู้คุมช่วยด้วยเอ้าเผามันดิไม่ได้เผากู โอ้แล้วนี่แก๊งอะไรเนี่ย
Glory invade
เวน เวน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 โอ้ยอะไรไปดีกว่าเฮ้ยนี่เราตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย ทำไมผู้คุมมันเยอะขนาดนี้วะ โอ้ยมึงยิงโดนกูเนี่ย
การครับพวกคลาสดีกำลังวางแผนบางอย่างที่คุกครับผม
ฉันรู้นะเอ้ย คุณพี่มาผิดเรื่องไปครับหั่นสเต็กออกเป็นสองท่อนรู้สึกยังไงบ้าง เอ้ยจะมาทำอะไรเนี่ย เอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยการยิงกันในเซิร์ฟนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติมาก กระทะอันนี้ SCP ไหมเนี่ยกระทะนายยังไม่ได้ตอบคำถามฉันเลยนายเชื่อในความง่าวไหมโกอาจะ เอ้ยโดนจับโดนจับเอาเอ้ยเบาหน่อยเบาหน่อยจะลากแรง มันเขาจะพาเราไปทำอะไรสักอย่างนะพาไปตั้งเยอะด้วย
Attention, all installation personnel. Protocol Red Heron has been reported from within Site Epsilon. All non-combatant personnel should report to debris shelter immediately.
เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอ้ยตะกี้มันเห็นตัวอะไรหลุดมาไม่รู้ SCP เหรอ เฮ้ยนั่นมัน682
จะขับหนีแล้วนะฉันไม่อยากจะตายเว้ย
แต่มึงเป็นกาดนะ เฮ้ยสงสัยตัวที่หลุดมาต้องเป็นตัวเป้งๆแน่เลยเฮ้ยคน เฮ้ยคนเป็นไรโอ๊ย เฮ้ยตายอีกแล้วเนี่ยแถมโดนขังอีกโอ้โหไหนเราดูกล้องวงจรปิดดิ อุ้ยเฮียตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ Jesus
ล็อกเข้าไปในกรงเลย682ไป จัดการกันเองแล้วกันนะไปอ่ะ
เราโดนกิ้งก่ายักษ์บุกเหรอ เฮ้ยเหมือนเขาจะเข้ามาพังกรงขังนะ เข้ามาได้เปล่าเข้ามาได้เปล่าเข้ามาเข้ามา เฮ้ยถึงหน้าประตูแล้วพี่อีกนิดเดียวขอร้องขอร้องพังประตูให้หน่อย เอาละเจ้ากิ้งก่าถ่วงเวลาให้เราแล้วถึงเราจะใช้จังหวะนี้หนีเลย เฮ้ยตั้งตัวอะไรอีกอะอะไรอะ
อันนี้ปอบูเลต อันนี้ปอบูเลตช่วยด้วย
กูเพิ่งได้ชุดเกราะมาอย่าฆ่านะ เฮ้ยมันตามมาด้วย โอ้ ไปเร็ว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 เดี๋ยวรูปิดเร็ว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  โชว์อภินิหาร หวังว่าไอ้กิ้งก่านั่นจะไม่ตายนะถ่วงให้ก่อน โอ้มันดักมันดักโอ้เจ้าเล่ห์มากนะเราดักบ้าง โดน เอาละรอบนี้มากันเยอะหวังว่ากาดจะไม่ดักอีกนะ แม่งดักอีกแล้วไอ้กาดเอ้ย โอ้เล่นแก๊สน้ำตาเลยเหรอ
Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. Hasta la vista, baby. I need more bullets.
มาดิฉันปลุกเองยูฮู ฉันขอแนะนำว่าให้เราถอยก่อน ถอยก็ถอยถอยก็ถอยเหลือแค่เราสองคนแล้วตอนนี้ โอ้เหลือ3ไหนลองคืนนี้เป็นไงบ้างเร็วเร็วเร็วโอ้ทำไปดีเลยลง เอ้า มันปิดอะสุดท้ายแล้วก็กลับไปที่เดิม <laughs> หวังว่ายามมันจะไปแล้วนะ นุ้ยยังไม่ไปยังไม่ไปไงจะเอาอู้จะเอาหรอยิงแพงหน่อย โอ้โห โอ้ยไม่จะเยอะไปไหนเนี่ยโอ้แย่แล้วเราเหลือเราคนเดียวเอาไงดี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  อ้าว เซิร์ฟหลุด โอเคก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับนะแต่ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอโทษที่ลงคลิปช้าด้วยครับเพราะว่าติดงานมหาลัยแล้วก็ติดซุ่มสร้างแบบใน Roblox ด้วยแบบกิจกรรมเตรียมรอเล่นได้เลยนะติดทำแอนิเมชันอีกยังไม่เสร็จ <laughs> ก็ทั้ง2อย่างก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมโอเคแต่ก่อนจากกันไปเราก็ต้องมีคำถามก่อน แรกคำถามคือถ้าคุณปล่อย SCP ได้คุณจะปล่อยตัวอะไร โอเคและสำหรับเกม Roblox Map SCI Fast Tot ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า